คนที่เขามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตป่วยจิตเวชเนี่ยบางทีอาจจะไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ
เหมือนเวลาแบบว่าเออไม่ได้ซึมเศร้าไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรือบางคนบอกไม่ได้บ้าอะไรแบบนี้นะก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะครับลูกชายคนนี้อ้างว่าแม่เนี่ยบังคับให้เขาเนี่ยกินยาต้านเศร้ากินยาซึมเศร้าทั้งที่ไม่ได้ป่วยทะเลาะกับแม่คุณผู้ชมลงมือทำร้ายแม่จนตายนะครับชาวบ้านก็ฮือฮามาดูที่หน้าบ้านพักหลังนี้ครับที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเข้าจับกุมนายจตุพลอายุสามสิบเอ็ดปีเขาก่อเหตุลงมือทำร้ายใช้มือทุบตีใช้เท้ากระทืบนะแม่อายุห้าสิบสี่ปีชื่อนางสาวจรัสรัตน์เนี่ยนะครับอ้างว่าเครียดที่ถูกแม่เนี่ยบังคับให้กินยาป่วยโรคซึมเศร้าอ่ะคุณผู้ชม
ในระหว่างนั้นก็
เขาอ้างว่าตัวเองไม่ได้ป่วยมีปากเสียงกับแม่ทะเลาะกันแล้วสติหลุดลงมือก่อเหตุไปครับ
ทะเลาะกับแม่ บังคับให้ทำอะไร บังคับทำไงบังคับให้ทำอะไร
ก็ให้ให้กินยาทานยาครับทานยา
เอ่อทานยา
ใช่ครับทานยาเสร็จแล้วก็
เราเราไม่ยอมกินเหรอ หรือว่ามีปัญหาเรื่องอื่นด้วยส่วนตัวด้วยไหมเศรษฐกิจเรื่องภาวะการตกงานอะไรด้วยไหม
เอ่อ
เล่าให้ฟังดิเล่าให้นายฟังนายเขานั่งฟัง
เรื่องของสภาพจิตใจครับ
จิตใจของเราใช่ไหม
อ๋อจิตใจ
อ่าเป็นยังไงเล่าที่เป็นยังไงอึดอัดเรื่องอะไร
สภาพจิตใจ ตอนนี้ก็มี
อืม
กังวลครับมีความกังวล
อืมอืม
ใน ในส่วนของ การอยากจะที่สงบสงบอะครับสงบจิตสงบใจ
อืม
อ๋อ
เท่านั้นเองครับ
อืม
ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจนะบอกว่าอยากจะอยู่แบบสงบสงบเท่านั้นเองนะครับนะ
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยตอนแรกเรียกให้คนช่วยพอสิ้นเสียงชาวบ้านก็จะเข้าไปช่วยแต่เปิดประตูบ้านไม่ได้ครับทีนี้พองัดเข้าไปก็เห็นนายจตุพลผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อืม
กำลังนั่งสมาธิอยู่ใกล้ๆตัวของแม่ที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะนอนหายใจรวยรินแล้วก็สิ้นใจไปคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีการจับเอาศีรษะของแม่เนี่ยฟาดกับของแข็ง
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วใบหน้าหรือว่าสภาพศพเนี่ยก็คือ ปูดบวมหมดเลยครับ
พอสิ้นเสียงแม่ คนก็ขึ้นไปเนาะคนก็ขึ้นไปทีนี้ประตูเปิดไม่ได้เขาก็เลยงัดเข้าไป
ครับ ครับ
เห็นแต่ลูกชายคนที่ฆ่าแม่นั่งสมาธิอยู่
ครับ ครับ
แม่ก็นั่งนอนไม่ใช่นั่งนอนหายใจรวยรินแค่นั้นแหละ
ครับ คุณแม่โดนอาวุธอะไรครับโดนทำร้ายยังแบบแบบไหนครับเท่าที่คุณพ่อเห็น
พ่อพ่อไม่ได้เห็นนะประมาณสันนิษฐานว่าน่าน่าจะใช้ใช้ใช้มือใช้มือ กีกผมแม่แล้วก็ โขกใส่ต้นเสารั้วประมาณหรือว่าพื้นบ้านประมาณนี้
ครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะครับแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
โอ้หดหู่มากเลย
ค่ะ
อืม
นะคะโอ้
นะแล้วคนในครอบครัวยังไงลองสังเกตอาการกันดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยในระดับครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าเนาะมาช่วยนะครับ
อืม ผู้ก่อเหตุบอกว่าต้องการความสงบนะ
ใช่ค่ะ
ไปนั่งสมาธิอยู่ข้างแม่อย่างนี้นะ
อืม อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ